ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน
อีกคู่หนึ่งนะครับที่มีความสุขในค่ำคืนนี้คุณแม่เสริมและคุณแม่สมศรีนะครับ
นะคะ
คุณแม่สมศรีสุขปลื้มนะครับของ
รับมาเป็นลูกสะใภ้แล้วนะคะ
ในขณะเดียวกันนะครับ
ค่ะคุณแม่เสริญบรรเทาทุกข์ค่ะปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ทั้งสองท่านค่ะ
แหมหลายคนบอกหอมกันนิดเดียวหอมนานๆหน่อยได้ไหมครับช่างภาพนิดนึง
ค่ะก็เป็นความซาบซึ้งใจจริงๆ
ฉันรู้สึกปลื้มใจมาก ค่ะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ
อ้าวคุณแม่อยากบอกอะไรลูกเขยไหมครับ
ขอให้ลูกเขยรักลูกสาวจริงๆนะคะขอฝากเราไว้ด้วย เขาไม่ได้มีพ่อแล้วมีแต่แม่คนเดียว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาส แม่รักทั้งสองคนนะคะขอให้ รักกันนานๆค่ะ
คุณแม่สมศรีลูกหลิมนี่เป็นยังไงต้องฝากบอกอะไรลูกสะใภ้ครับคุณแม่
น่ารักค่ะ
ต้องให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับคุณแม่
ต้องคอยเตือนให้ทานข้าวบ่อยๆ
เป็นความงดงามเป็นความมหัศจรรย์จริงๆซึ่งพวกเรานั่งอยู่เนี่ยสัมผัสได้จริงๆแล้วก็ซาบซึ้งมากครับ ผมดีใจแทนทางเจ้าภาพนะครับว่า แขกผู้มีเกียรติเพื่อนฝูงก็มาร่วมงานกันเต็มนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับแบบนี้เนี่ยครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เชิญมานะครับ มีทั้ง ทะเลมีทั้งทรายมีทิวสวนสวยงามมากและขอให้มีความ มั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปครับ ครับผม
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านค่ายนายแพทย์สมชายสุภวาทินอีกครั้งค่ะ
กราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับ
จริงๆผมมีความคิดเหมือนกับท่านผอ.นะว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะฮะว่า ท่านผอ.คือท่านก็ ผมคิดว่าท่านก็สัมผัสกับงานแต่งงานก็ หลายสถานที่นะ แต่เมื่อเจองานนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ผมแต่งตัวนี่แต่งตัวไม่ออกเลยว่ามันเฮ้ยมีหลายเวอร์ชั่น ช่วยอวยพรของให้คู่บ่าวสาวนี่ขอให้ครองคู่ มีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
ค่ะ ที่มาทำให้คืนนี้ของซอเป็นคืนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หลิมครับค่ำคืนนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาเป็นพยานในงานนี้
ขอบคุณ ว่าที่ภรรยาของผมในคืนนี้
เรียนเชิญนะครับคุณซ้อนและคุณหลิมนะครับตัดเค้กมงคลสมรสและจุดเทียนนะครับเทียนชัยในค่ำคืนวันนี้
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ
หนึ่งสองสาม ใครครับใครครับ เอาใครคนนั้นจะไปแย่งเขาทำไมล่ะปะโท
และนี่คือผู้โชคดีที่รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวนะคะ
เอาเชิญบนเวทีหน่อย
ขอเรียนเชิญบนเวที แต่ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะดิฉันคุ้นๆนะคะ
โอ้โห โอ้โหเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์นิดนึงตามที่ไหนครับ
ดิฉันคุ้นมากเลย ค่ะลืมไป
ก็ไม่เกี่ยงกันนะผมเนี่ย
ได้สัมภาษณ์ เอาแถวนี้ไหม
แหมก็สวยอย่างนี้ก็เลือกได้ตลอดสิ
ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยไปถึงที่ที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ